สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอ้สวัสดี สวัสดีครับเมื่อนี้มาพบกับทหารชายแดน ลุ่มแม่น้ำของนะครับ พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่เขตอำเภอ บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับพี่น้องนะครับ ข้างหน้าของเรานี่คือ ประเทศประเทศ เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขานะครับ ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับนี่ครับ ข้างหน้าเขานี่ครับ ข้างหน้าที่เห็นเป็นแม่น้ำนี่คือ แม่น้ำโขง แม่น้ำโขงพี่น้องแม่น้ำโขงนะครับ บรรยากาศมื้อนี้ อึมครึมอึมครึมบรรยากาศดีมากครับฝนตกลิ่นๆช่วงเช้าช่วงบ่ายก็ครึมอยู่บนมือ ครึม นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ อากาศบริสุทธิ์ ผุดพองทหารกะ ปฏิบัติหน้าที่คือเก่าครับ บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนอย่างที่คิดครับ เป็นทหารกะลำบากแน่สบายแน่นะครับ บ่ ลำบากเสมอไปแล้วก็บ่สบายเสมอไปครับแต่ เพื่อประเทศไทยครับ เพื่อพี่น้องคนไทย ทหารดูแลเองครับปกป้องประชาธิปไตย หลับเถิดทหารกล้าปวงประชาจะคุ้มภัยโอ้แมน
บอกทหารรับมึงเด้อ โอ้ เลยกลาง
โอ้ยโอแมนเอียงกว่าหลับเถิดเอียงวะกระซังมันดอกผมจำไม่ได้ผมเล่นมุกครับผมเล่นมุก
เสียเลยมาดีๆเสียไปเลย
ผมเล่นมุกนะครับพี่น้อง นะครับแล้วครับ เบิ้งเบิ้งบุญวิว เมื่อเช้านี่ช่วงเช้านี่อ่า ทะเลหมอกครับทะเลหมอกนี่อายหมอกขึ้นโอ้ยวิวดีมากครับ บรรยากาศ ร้อยล้านครับนั่งจิบ กาแฟนะครับริมโขงมากินกาแฟ มาซุ่มมาเฝ้าตรวจมาลาดตระเวน ดูแลพี่น้องบ่ให้คนแรงงานต่างประเทศเขามาโดยผิดกฎหมายอย่าบอกยาบ้ากัญชากัญชาเออสมือกัญชาผิดกฎหมายผิดกฎหมายให้เขาด้วยครับเพราะว่ามันเป็น ลักลอบเขามาครับถ้าเขามาแบบนี้ ถ้าเขามาแบบถูกต้องก็ต้องผ่านกรมสรรพสามิตนะครับนะครับ ดูแลคนไทยครับทหารฝากเป็นกำลังใจให้ทหารชายแดนนะครับสำหรับคลิปนี้ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ